ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำ นะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร2ตัวบนนะครับ4ชุดนะครับผม ก็จะมาคำนวณนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตร2ตัวบนนะครับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักแสน บวกหลักหมื่นบวกร้อยบนบวกด้วย3คงที่นะครับได้ผลลัพธ์ ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ใน หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันบวก10บนบวกหน่วยบนบวกด้วย7คงที่นะครับได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1นะครับวันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ เริ่มจากงวดที่ออก3 9 5 9 1 9นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ58นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักแสนก็คือเลข3บวกหลักหมื่นก็คือเลข9บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10 3บวก9บวก9บวก3นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ24นะครับ เราก็จะได้เลข4นะครับมาในหลัก10นะครับ4บวก1นะครับผม ก็ได้5นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในหลักหน่วยนะครับผม <coughs> นะครับเราก็ใช้หลักพันนะครับก็คือเลข5บวก10บนนะครับก็คือเลข1บวกหน่วยบนก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ <coughs> ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ5บวก1บวก9บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ22นะครับเราก็จะได้เลข2นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ2บวก1นะครับก็ได้3นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบแล้วนะครับทั้งหลัก10นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้42 43 52นะครับแล้วก็53นะครับ ผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ4 2นะครับผม ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ4 2นะครับเลข4ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข2ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออก658 642นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ09นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข6บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข5นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 6บวก5บวก6บวก3นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ20นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมา ในหลัก10นะครับ0บวก1นะครับก็ได้1นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักพันนะครับก็คือ เลข8บวก10บนนะครับก็คือเลข4 บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ8บวก4บวก2บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ21นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ1บวก1นะครับก็ได้2นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบแล้วนะครับ ทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้0 1 0 2 1 1นะครับแล้วก็1 2นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ1 2นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ1 2นะครับเลข1ก็ เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข2ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผม มาดูในงวดต่อไปนะครับ ก็คืองวดที่ออก155นะครับ012นะครับ เลขท้าย2ตัวก็คือ06นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข1 <coughs> บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข5บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 1บวก5บวก0บวก3นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ9นะครับ <coughs> เราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลัก10นะครับ9บวก1นะครับก็ได้10นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมา ในคู่หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับผมเราก็ใช้หลักพันนะครับก็คือเลข5บวก10บนนะครับก็คือเลข1บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ5บวก1บวก2บวก7 นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 15 นะครับเราก็จะได้เลข5นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ5บวก1นะครับก็ได้6นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้95 96 05นะครับแล้วก็06นะครับ ผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ9 6นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ96นะครับ เลข9ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข6ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผม ในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักแสน นะครับก็คือเลข3นะครับ บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข1บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ6ขออภัยนะครับ3บวก1บวก1บวก3นะครับผลลัพธ์ ที่ได้นะครับก็คือ8นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ8บวก1นะครับก็ได้9นะครับผม ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักพัน นะครับก็คือเลข9 บวก 10 บนนะครับก็คือเลข 9 บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข 6นะครับแล้วก็บวกด้วย 7 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ9บวก9บวก6บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 31นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ1บวก1นะครับก็ได้2นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้8 1 8 2 9 1นะครับแล้วก็92นะครับ นะครับผม ก็ได้ทั้งหมด4คู่4ชุดนะครับ ก็คือ81 82 91แล้วก็92นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับผมก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ